สวัสดีครับทุกคน ใน Genshin Impact ห้าจุดหนึ่ง นั้น เราจะได้เล่น quest เนื้อเรื่องเทพเจ้า บทที่ ห้า ฉากที่ สาม และ สี่ กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในเกม หลังจากที่จบ quest นั้นไป ดังนั้น ใครที่ยังไม่ได้เล่น หรือว่ายังเล่นไม่จบ ถ้าไม่อยากถูก spoil ผมแนะนำว่าให้ข้ามคลิปนี้ไปก่อนครับ แล้วค่อยกลับมาดูหลังจากที่ได้เล่นแล้ว เพื่อความสนุกในการติดตามเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มดูกันทีละประเด็นนะครับ เริ่มที่ประเด็นของกัปตันนะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนคาดหวังว่าเราจะได้เห็นหน้าตาของเขาในอนาคตข้างหน้า แต่จากเนื้อหาที่เปิดเผยออกมานั้น ก็ทำให้พวกเราผิดหวังไปตามๆกันนะครับ เพราะว่ากัปตันนั้นเป็นชาวคานรายา ที่ถูกสาปให้มีชีวิตยืนยาว แต่ถ้าว่าร่างกายของเขานั้นก็ยังถูกกัดกร่อนเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา จึงทำให้เขาต้องสวมหน้ากากเพื่อปิดบังสภาพร่างกายที่แท้จริงของเขาไว้ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วก็ยังมีประเด็นที่เกี่ยวกับแดนสเลฟที่ถูกคำสาปเหมือนกัน แต่ว่าร่างกายนั้นยังไม่ถูกย่อยสลาย ก็คงต้องรอดูเนื้อเรื่องถัดไปกันนะครับ ว่าบทของตัวกัปตันนั้นจะเป็นไปในทางทิศทางไหนต่อ ประเด็นต่อมาครับ ถือว่าเป็นที่ฮือฮาพอสมควรเลยสำหรับการใช้พลังของเทพไฟมาวิก้า ที่รุนแรงมากจนกระทั่งทำให้ท้องฟ้าของเทวัตนั้นเกิดการแตกออก และเราจะเห็นว่าจะมีท้องฟ้าอีกอันหนึ่งอยู่ด้านหลังรอยแตก และหลังจากที่เหตุการณ์ทั้งหมดคลี่คลายลงแล้ว ถ้าเราลองมองกลับขึ้นไปดูบนท้องฟ้า ก็จะเห็นว่าจะมีเศษดาวแตกกระจายอยู่เป็นบริเวณหนึ่ง ซึ่งประเด็นของท้องฟ้านี้ ในตัวเกมนั้นเคยพูดถึงอยู่บ้าง เช่นตอนที่สกาลามุตได้พูดว่า ดวงดาวบนท้องฟ้าล้วนเป็นเรื่องโกหกหลอกลวง และอีกครั้งหนึ่งที่ด็อกเตอร์ดอตโทเร่พูดกับนาฮิดาว่า ท้องฟ้าและหมู่ดาวของเทวัตนั้นล้วนเป็นของปลอม ซึ่งมาถึงตอนนี้พวกเราก็ทราบกันแล้วนะครับ ว่าที่ทั้งสองคนพูดนั้นเป็นเรื่องจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะมี quest โลกอยู่อันหนึ่งนะครับ ที่เราจะไปเจอเศษของดวงดาวที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ตอนแรกที่ผมเจอ quest นี้ผมตื่นเต้นมากครับ นึกว่าจะได้ข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติม แต่สุดท้ายมันก็กลายเป็นแค่ quest สั้นๆ ที่จบลงไปโดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยๆ เราก็ได้ดูวัตถุที่ตกลงมาจากฟ้า ในแบบที่เรียกว่าใกล้ๆจนเต็มตากันเลยทีเดียว ก็หวังว่าเราจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกในอนาคตข้างหน้านะครับ ถัดมาคือเรื่องของผู้ที่เสียชีวิตในสงคราม ในตอนจบของเนื้อเรื่องหลักนั้น เราจะมาอยู่ที่ป้อมปราการแห่งหนึ่ง ซึ่งภายในตัวป้อมนั้น ได้มีการจัดโต๊ะไว้อาลัยแก่ผู้ที่เสียชีวิตในสงคราม และจะมีการระบุรายชื่อตามนี้ ชื่อที่ทุกคนน่าจะคุ้นที่สุดก็น่าจะเป็นคนนี้ครับ วิชามา ยังจำเขาได้ไหมครับ เขาคือหนึ่งในผู้ที่มีนามโบราณ ที่เคยช่วยเราตามหาคาชิน่า ซึ่งถ้าเราเดินไปยังจุดที่เขายืนอยู่เป็นประจำในเผ่า ก็จะพบว่าตรงนั้นจะมีดอกไม้ไว้อาลัย พร้อมกับแว่นตาประจำตัวของเขาวางอยู่ อีกชื่อหนึ่งที่เราน่าจะยังไม่ลืมกันนะครับ ก็คือชุยชู ที่เป็นน้องสาวของแชสกา ตัวเธอนั้นเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีมในการปฏิบัติภารกิจของเทพไฟมาวิก้า แต่สุดท้ายก็ต้องมาเสียชีวิตในสงครามลงอย่างน่าเศร้า โดยภาพรวมของ Genshin Impact Version ห้าจุดหนึ่ง นั้น ส่วนตัวผมเองรู้สึกสนุกสนานในส่วนของเนื้อเรื่อง ที่ทำออกมาได้จริงจังและเข้มข้นมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากการต่อสู้ที่เป็นสงครามขนาดใหญ่ มีการให้ผู้เล่นได้เลือกตัดสินใจ ว่าจะทำการแก้ไขสถานการณ์ตรงไหน ที่จะส่งผลลัพธ์ในตอนสุดท้ายที่แตกต่างกัน และมีการสูญเสียของ เอ็น พี ซี ที่เราเคยร่วมผจญภัยไปกับพวกเขา ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าเนื้อเรื่องช่วงสุดท้ายของเมือง Natlan นั้นจะจบลงยังไง แต่สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ